อันยอยเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้อนอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้อัปเดต Seven Knights ของ New World เนี่ย เอ่อ น่าจะ ใช้คำว่า หมดหวังเลยจริงๆแล้วแหละนะครับ แล้วมันก็น่าผิดหวังเอามากๆเลยกับระบบของสัตว์เลี้ยง Awake ที่มาในวันนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี skill ใช้งาน อันนี้บอกก่อนเลยว่ามันไม่เป็นของเกาหลีนะครับ ที่มี skill ใช้งานและสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไร มันแค่เพิ่มความสามารถให้กับตัวละคร สัตว์เลี้ยงเพียงแค่นั้นนะครับ โดยใช้ สอง ล้านทองจากการอัพ หก ดาว นั่นเอง อ่า เนี่ยนะครับ ใช้สองล้านทองคุณก็จะสามารถ awake สัตว์เลี้ยงได้นะครับ แล้วก็ skill ก็จะอัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็อัปเกรดเพิ่มเติมต่อได้นะครับ มันสามารถอัพขั้นต่อได้ถึง สิบ ขั้นด้วยกันนะฮะ ซึ่งถึง สิบ ขั้นเนี่ยพลังโจมตีอะไรต่างๆเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะมาก แต่มัน น่าแปลกใจตรงที่ว่าเขาไม่เอา skill ใช้งานของสัตว์เลี้ยงเข้ามา ไอ้ตรงนั้นน่ะมันส่งผลถึง gameplay ของตัวเกมพอสมควรเลย คือมันมีหลายอย่างที่เป็น mechanic ของเกมอะครับท่านผู้ชมที่ทางเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเขามีเยอะมากๆเลย แต่ว่าของ New World เนี่ยตัดทิ้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น patch เอ่อระบบอะไรก็ตาม เหมือนกับว่าเขาไม่อยากเพิ่มเติมอะไรเข้าไปในระบบอีกแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ผมแปลกใจมากๆว่ามันทำไมหรอ มันมีปัญหาอะไรหรอทำไมมันถึงมาไม่ได้ ทาง effect skill แปลกๆใหม่ๆ ที่อย่างเช่นพวกการสลับเลือด อย่างเช่น เอ่อ mechanic พวกอะไรนะของ มิด skill อะไรต่างๆเนี่ยที่เกาหลีมีเนี่ยคือเขาเอาออกหมดเลยเหมือนเขาไม่อยากทำระบบอะไรเพิ่มเติมลงไปใน arena แล้วสิ่งที่เขาทำก็มีเพียงแค่ใส่เอฟเฟกใส่ตัวเลขไม่ใช่ใส่เอฟเฟกด้วยซ้ำมันเป็นแค่ใส่ตัวเลขเพิ่มพลังโจมตีอะไรต่างๆ เข้าไปให้กับทีมของเรา ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆทุกระบบเลย สิ่งที่เราสงสัยคือเฮ้ยมันทำอะไรมากกว่านี้ก็ได้ก็ได้ปะวะ แต่ว่าเขาก็ยังเลือกที่จะทำแบบเดิมอยู่นะครับ โดยการที่ยัดแค่เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มอัตราตอบโต้ ตีสมดุลแรงคือเพิ่มพลังป้องกันอะไรอย่างเงี้ย คือจะเอาแค่เนี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมมันได้แค่นี้เองเหรอวะ นะครับ อ่ะต่อไปนะครับมันจะมีเห็นอัปเกรดโดยใช้ผลิตสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งเราจะใช้หินก็ได้ หินเนี่ยได้มาจากการ ย่อยนะครับ พวกสัตว์เลี้ยงนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาไปขายเนี่ย เราจะได้มาเพิ่มเติมเห็นไหมครับ อ่า เราจะได้หินด้วย แต่พวกสี่ดาวนี่อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าเออผมก็ย่อยๆไปอ่ะ สมมติว่าเราย่อยไปนะครับ ก็ได้มาร้อยหินละ อ่า อย่างนี้เป็นต้น เออถ้าเป็นพวกตัวแรไม่รู้ได้เยอะกว่าหรือเปล่าหกดาวหกดาวได้สามสิบสองอ่ะ เราจะเอาสัตว์เลี้ยงหกดาวที่เราไม่ได้ใช้นะครับ อ่า สมมติว่าเราเอามาย่อยหมดเลย ได้เยอะไหมห้าดาว โอเคก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่พอไม่น่าจะพออ่ะ คือผมขอดูก่อนว่าถ้าย่อยตัวแรเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นของเกาหลีเนี่ยตัวแรมันจะย่อยแล้วมันจะได้เยอะมากๆเลย นะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าได้เยอะจริงไหมฮะหรือว่าได้เท่ากันมาเมื่อกี้หกดาวมันได้สามสิบสองใช่ไหมครับมาดูกันว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเอ่อหกดาวตัวซ้ำอ่ะสมมติไปเราซ้ำใช่ไหมครับ อ่าอยู่เราซ้ำ อืม แล้วก็ อะไรซ้ำอีกอ่ะเจโอเราซ้ำ อ่ะ ดูซิว่ามันช่วยได้ไหมนะครับ ถ้าขาย ได้แปดร้อยเลยอ่าดังนั้นถ้าซ้ำเนี่ยได้เยอะมากนะครับท่านผู้ชมอ่าสมมติย่อยมาไปก่อน อ่าแปดร้อยเลยนะถือว่าถือว่าโอเคเลยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงซ้ำขายได้ปริมาณเยอะมากถ้าเป็นสี่ดาวได้สองร้อยก็คือตามจำนวนเลยมันใช้สี่ตัวอัปเกรดขึ้นไปดังนั้นเนี่ยเวลาเราย่อยเนี่ยนะครับเราก็จะได้เยอะเช่นเดียวกันตังก็ได้ล้านหนึ่งนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนก็ได้ค่อนข้างจะเยอะเลยอ่าสมมตินี้ได้พันแปด อ่าเนี่ยสัตว์เลี้ยงเอ่อ awake ที่ซ้ำๆเนี่ยเราสามารถเอามาเพื่อย่อยได้แล้วนะฮะ โอเค อ่าเราก็ไปอัพได้นะ โอเคอัปเกรดสนับสนุนนะครับโอเคอัพมันจะขั้นละห้าร้อย นะฮะ ถ้าเลือกตั๋วเนี่ยมันจะ เอ่อมีตั๋วมันจะมีอัตราสำเร็จเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าตั๋วเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมายังไงนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูในอัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงตอนนี้ยังไม่เห็นนะอ่ามัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อแล้วก็มาวัดดวงกันอย่างนี้อีกแล้วเหรอ อ๋อคือเขาจะใช้ระบบนี้เหมือนเหมือนตอนไอ้พวกแบบตีเครื่องประดับเนอะ คือความยากของของเกมตอนนี้เขาพยายามใส่ลงไปในกาชาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดใดๆก็ตามนะครับทำเป็นกาชาหมดเลยว่ะ ผมแปลกใจเหมือนกันนะว่าเลือกจะทำเป็นกาชาหมดเลยแล้วก็มีโอกาสอัพข้ามขั้นใช่ไหม อืม โอ้ แล้วใช้ทีละห้าร้อยสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งแลกได้เท่าไหร่แล้ว ย่อยเสร็จถ้ากดพังก็ โอ้ อย่างนี้นี่คือเราย่อยตัวแลไปแล้วเราก็กดไปแล้วเราก็เกลือเท่าไหร่กี่ขั้นก็ได้เหรอ แล้วนี่คือขั้นเดียวครับท่านผู้ชม คือตอนถ้าถามผมความรู้สึกผมตอนเนี้ย ผมอยากจะปิดเกมมาลบเกมทิ้งเลยนะเว้ย คือแบบ
อย่าลืมเช็ค
เขาเอาระบบแบบนี้มาใส่ทุกระบบเลยเหรอวะ คือเขาจะเอาแบบนี้เป็นแบบใช้ในการสุ่มอัพแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ไม่ล้มเหลวบวกทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วให้เราเปลืองผ่าน ruby กับผ่านไอหินสัตว์ awake เนี่ย เยอะแค่ไหนวะเอาตรงๆนะคือหินสัตว์ awake อะต่อให้คนเปิดมาตลอดอะคือผมมองว่าเอาทั้งหมดมาย่อยอะก็อัพตัวหนึ่งขั้นเต็มไม่ได้เว้ย อ่ะอันนี้จริงๆ คือไม่ได้แน่นอนนะครับต้องมาดูกันว่าไอไอตัวสัตว์เลี้ยงได้ยังไงนะครับดังนั้นผมขอไปดูที่ เอ่อ ประกาศของเขาแล้วกันเผื่อเขาจะมีอธิบายอะไรในใน patch note นะครับอ่าวันนี้เดือนสามวันที่ยี่สิบหกนะครับ ดูที่มันมี dungeon อะไรให้เราฟาร์มหรือเปล่านะอ่ะ นี่นะครับสัตว์เลี้ยงปลุกพลังนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือมาแค่ตัวเดียวนะครับไม่ได้เพิ่มอะไรเท่าไหร่นะครับก็ตีสองสามเป้าแล้วก็เพิ่มโต้แล้วก็มีเพิ่มพลังป้องกันให้กับสมดุลเอาจริงๆมันก็โหดแหละแต่ว่า อันเนี้ยผมจะบอกว่า ระบบแบบนี้ดีนะถ้าอยู่ในบางระบบ แต่ว่าพอมันเป็นสุ่มอัพหมดเลย มัน เอาเรื่องเหมือนกันนะ เออ โอ้โห ล้มเหลวนะครับ แล้วดูขั้นเจ็ดขั้นแปดนะครับ อัตราสำเร็จอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราสำเร็จสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ ครับ ขั้นสิบนี่คือกาชาอย่างเดียวเลย คือกาชาหนักมากกาชาหนักมากกาชาไปทุกระบบเลยนะครับแล้วก็ไม่มี อะไรแบบที่แบบนั่นได้จริงๆอ่ะแล้วก็ใช้ตั๋วเงินตั๋วทองได้ตั๋วทองอัตราสำเร็จบวกยี่สิบตั๋วเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ อืมโอเคมีเซตสี่ดาวนะครับ หาสัตว์เลี้ยงได้ตามนี้ตามที่เราได้ไปนะครับ อ่า เซตซ้ำพิเศษ ได้เพิ่มเหรอ ขยายเลเวลสูงสุดผู้เล่นนะครับแล้วก็ Sudden Death หลังต่อสู้ แปด นาที ค่าที่ปรับใช้คือ เพิ่มค่าความเสียหายเป็นสองร้อย เก้านาทีเพิ่มเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ค่อยมีความจำเป็นเพราะทุกวันนี้มัน มันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ย เอาไว้เหมือนกับว่าถ้าทีมถึกมันตีไม่จบยังไงต้องเอาให้จบนะครับซึ่งตอนนี้ปรับใช้มาไม่น่าจะส่งผลต่อ gameplay นะแต่ก็ไม่ได้ดีต่ออนาคตสักเท่าไหร่ ต่อไปเป็น ในส่วนของบันไดสวรรค์ซีซั่นทางการเปิดซีซั่นใหม่แหละเอ่อก็เหมือนเดิมนะครับก็พออุปกรณ์พวกเอ่ออุปกรณ์เอ่อเครื่องประดับสวรรค์นั้นใหม่ก็สามารถหาได้จากตรงนี้ อันนี้ก็พวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มี ร้านค้าโทปาสนะครับ reset ซื้อใบเลือกสัตว์เลี้ยงสีดาวเอ่อใบเลือกสัตว์เลี้ยงพิเศษสีดาวโทปาสไปซื้อได้นะครับตอนนี้ ก็เอามาส่วนใหญ่ก็น่าจะซื้อเอามาแลกมาให้ผมเดานะ แล้วก็ มี อ๋อใครยังมีอีลินไม่ครบนะครับนอกจากใช้โทปาสแลกได้เนี่ยก็ไปซื้อไปไปกดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ruby ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ruby มั้งมันจะเป็น step up นะครับท่านผู้ชมก็ไปกด step up ได้ อืม แพ็กใหม่ก็มีโอกาสออกเกริดัส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือออกเป็นสเกลกับซาฮาระนะครับ เออก็คิดว่าคงออกสเกลกับซาฮาระแหละเกริดัสไม่น่าออกแล้ว <laughs> โอเค อืม ต้อนรับปลุกเวลาสัตว์เลี้ยงนี่ไง ของรางวัลต้อนรับนะครับก็ช่วงนี้มีแจกตั๋วเงินนะครับบวกอัตราการตีบวกในส่วนของสัตว์เลี้ยง นะฮะซึ่งก็บวกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตั๋วเงินดังนั้นเนี่ยอย่าหวังอะไรกับมันมากนะครับห้าสิบเป็นหกสิบนี่ก็โอกาสเกลือก็เยอะอยู่ดีนะ แล้วก็มีเอ่อของขวัญ login ของน้องคังุระนะครับ ช่วงนี้ก็มี เนี่ยตามนี้เลยมีของขวัญ login มีกล่องของคังุระเนี่ยมีแจกกุญแจทองหินอัปเกรดทั่วไปก็ส่วนใหญ่ก็เป็น login แจกนะเหมือนเดิมแล้วก็มีกิจกรรมนะครับผจญภัย max สิบสองอ่ามันจะมีมีมีกิจกรรมมีโอกาส drop สัตว์เลี้ยงพิเศษสี่ดาวด้วยนะครับก็ไปฟาร์มเอาสัตว์เลี้ยงได้ซึ่งมัน drop ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะต่อหนึ่ง ไอ ดี ภารกิจก็เหมือนเดิม ให้ไปฟาร์มด่านผสมอัศวินกวาดล้างโหผจญภัยนะครับเคลียร์มังกรเครื่องประดับอ่ะก็ช่วงนี้ก็เขาให้ฟาร์มเครื่องประดับนะฮะ โอเคภารกิจไม่ลำใหญ่สักเท่าไหร่นะก็แค่ฟาร์ม map ไปเฉยถือว่าไม่ไม่ไม่ทำอะไรมาแย่นะครับที่ดีงามใน patch นี้คงมีแค่ costume คริสกับของบ้านบันเซลนะครับที่เข้าพร้อมกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเลยนะครับเป็น costume แพงเพศต้อนรับ April Fool Day นั่นเองอ่าเพราะว่านี่มันจะสิ้นเดือนใกล้หนึ่งเมษายนแล้วแต่ว่าคงจะเป็นอีเวนต์ใหญ่อะไรไม่ได้นะครับช่วงนี้ติดโควิดกันอยู่นะก็เข้ามานะครับคริสก็กลัวพี่ดีนอกใจเนอะ เออโชคชะตาพลิกผัน <laughs> โอเค โอเค ร้านบันเซลก็ได้เป็นสาวน้อยตามที่พวกเราเคยอยากให้มันเป็นสักทีหนึ่งนะอันนี้ Step Up อี ดี ที่ผมบอกนะครับเอ่อ พันห้าร้อย บี กับ สามพัน บี ได้ อี ดี อย่างละตัวแล้วก็กิจกรรมนะครับเครื่องประดับสวรรค์นะฮะก็นี่มีอยู่นะครับมีมีเขาเรียกว่าไง เครื่องประดับที่เพิ่มเข้ามาในกาชา เอ่อต้องบอกว่ามันเป็น patch ที่เป็นกาชาจริงๆแล้วก็ตั๋วทองมาขายเท่านั้นนะครับกับผลึกให้อัปเกรด คือตอนนี้เน้นขายของมากขายของเวอร์เวอร์นะครับมันก็คงขายได้แหละเพราะสัตว์เลี้ยงความสามารถก็ดีจริงๆแต่มันดูไม่แปลกใหม่มันแค่เพิ่มความสามารถอย่างเดียว คือคือตอนนี้ผมเซ็งจริงๆนะว่าคือเขาต้องการอะไรจากตัวเกมอ่ะคือเขาแค่ใส่ตัวเลขเพิ่มใส่อะไรเพิ่มหรอ คือนี่คือสิ่งที่ เดสไปทำมาโดยตลอดคือไม่เพิ่มระบบอะไรเลยสิ่งที่ฉันทำแค่เพิ่มตัวเลข มันก็เหมือนไอจิตวิญญาณที่ ไม่ทำอะไรเลยเอาของเก่ามา จาก Limit Break แล้วก็เอามาเพิ่มตัวเลขมันเข้าไป ให้ผู้เล่นฟาร์มเพิ่มเก็บของเพิ่มยากๆแต่เพิ่ม status ได้และสิ่งที่เกมนี้ได้ก็คือการเพิ่ม status เพียงอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นตีแรงขึ้นถึกขึ้นเปอร์เซ็นต์อะไรเพิ่มขึ้น เกมมันเป็นอย่างนี้มาปีนึงแล้วอะตั้งแต่ปีเก้มาแล้วก็ตอนนี้คังุระเองก็ทำตามแบบเดียวกันแล้วนี่คือความ fail ที่ผมบอกเลยว่าทำให้ผมผิดหวังมากๆแล้วก็ผมมองว่าเกมไม่น่าจะกลับมาได้ดีเหมือนเดิมแล้วอย่างแน่นอนทั้งระบบเก่าๆที่ไม่ตอบรับผู้เล่นเรื่อง creep block เรื่องระบบ turn ที่ไม่ให้คำตอบว่าสรุปจะเอายังไงจะเอาแบบนี้ต่อไปไหมถามไปก็ไม่ตอบนะครับจะแก้จะปรับก็ไม่ creep block ก็จะปล่อยเน่าแบบนี้ต่อไปเป็นพื้นฐานที่เลวร้ายมากแต่ก็ยังอยากจะเล่นกันแบบนี้โดยที่ไม่ชี้แจงผู้เล่นหรือก็ไม่ปรับอะไรเลย ไม่โอเคมาสักพักหนึ่งแล้วก็พอเห็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่พยายามทำอะไรเพิ่มเติมเลยเพียงแค่ใส่ตัวเลขเพิ่มเติมเข้าไป ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะบอกว่า มันห่วยมาก มันห่วยมากๆทำไม ทำไมวะคือคำถามผมคือมันยากมากเลยเหรอกับการให้สัตว์เลี้ยงมันมี skill อะมันจะทำให้เกมวุ่นวายเหรอเป็น bug เหรอ ทั้งที่ความจริงบิวทุกอย่างเกาหลีทำมาก่อนแล้ว สัตว์เลี้ยงมี skill เนี่ยทำให้ mechanic เปลี่ยนเพราะว่ามันส่งผลต่อ gameplay ด้วย เช่นจังหวะนี้ให้สัตว์เลี้ยงมา combo ออก skill ใส่สถานะหรือเร่ง turn หรือโจมตีถลุงเกาะ อะไรต่างๆคือ มันสามารถสร้างอะไรให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในเกมได้มากกว่าการแค่เอากาชาเข้ามาให้ถลุงทรัพยากรแล้วก็จะขายเติมตังค์เสร็จแล้วได้ status อะไรต่างๆเพิ่มเติมเพียงอย่างเดียว นี่คือไม่ต่างอะไรกับเกม ที่เป็นเกม เขาเรียกไงเกมพวก วี ไอ พี ที่มักจะเน้นตังค์อย่างเดียวอะเกมพวกนั้นเขายังทำ mechanic เพิ่มเติมมาให้ผู้เล่นเลยเวลามีระบบใหม่มาแต่นี่คือทำแย่กว่านั้นอีก คือพยายามทำการตลาดแบบนั้นแล้วก็ทำตัวเกมให้ไม่มีอะไรน่าสนใจมากกว่าการใส่ตัวเลขเพิ่มค่าพลัง คือเกมนี้มันมี mechanic มากกว่านั้นไงทุกๆครั้งที่มีระบบใหม่มามีมี mechanic อะไรมากกว่าการใส่ตัวเลขเพิ่มเข้าไปอย่างเดียวอะ นี่คือเขาไม่ทำอะไรเพิ่มเติมเลย ผม ผมเบื่อว่ะ เอาจริงผมผมเจออย่างนี้ผมเซ็งจริงนะ มัน มันเลยจุดที่รับได้ไปแล้วอะ มันแย่มากเลยอะ มันแย่จนผมแบบเฮ้ยคือเกาหลีมีอะไรเยอะมากเลยอะแต่ตัดออกหมดเลยอะแล้วคือถ้าทำให้ดีกว่าเนี่ยจะไม่ว่า แต่คือนี่คือตัดออกแล้วคือเหลือแค่แต่ละเสี้ยวแต่ละเสี้ยวแต่ละเสี้ยวแล้วเอามาแบบเอามาทำเป็นระบบ ที่ คือกูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเว้ยจะทำแบบเนี้ยเออให้มันยากไปเลยอันนี้ก็ยากมากอ่ะโอเคเทียบของเกาหลีคืออันนี้ยากกว่าเยอะมากยากกว่าจนแบบ เอาจริงมันเยอะจนกูไม่อยากเล่นนะเอาพูดตรงๆนะคือประมาณว่า ruby กูเหลือใช่ไหมล่ะเออ ruby มันเหลือกันเยอะมากนักงั้นก็มาเปิดกันให้หมดเกลิดัสถลุงไม่พอกูจะให้มึงถลุงกับการอัปเกรดสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วพออัปเกรดไปมึงก็กดล้มเหลวแล้วก็เสีย หนึ่งพัน ruby ไปแบบแทบจะไม่มีประโยชน์เลยแล้วก็กดอีกหนึ่งที เสร็จติดขั้นเดียวแล้วมึงคิดดูกดทีละประมาณ สามพัน ruby ได้มากี่เปอร์เซ็นต์ สามพัน ruby แล้วหมื่น ruby แล้วถามว่าอัพได้กี่ขั้นก็ไม่รู้ ถ้ารวมๆกันอะผมบอกเลยอย่างน้อยๆคือกี่หมื่นบี้วะเพื่อจะอัพสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเต็มแล้วตอนนี้คือการใช้งาน ruby ของในเกมคือเหมือนกับว่าให้หาได้เยอะแต่ก็จะให้ใช้ได้หมดเหมือนกัน จนตอนนี้มันกลายเป็นว่าทุกอย่างใช้ ruby มากจนเกินไปหรือเปล่า สัตว์เลี้ยงเอามาขายมันก็ได้แปดร้อยอ่ะแปดร้อยอัพได้กดแค่ครั้งเดียวอ่ะแล้วถามว่ากดครั้งหนึ่งอัพติดเหรอถ้าดวงซวยๆแบบผมอ่ะ <laughs> มันก็อย่างน้อยกดสามครั้งอ่ะคือต้องเอาสัตว์เลี้ยงหกดาวมาย่อยกี่ตัววะ สองตัวอัพได้ขั้นเดียว เฮ้ยเอาขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะสมมตินะผมย่อยหมดเลยแล้วกันนะไอตัวที่ซ้ำอ่ะอ่ะสมมติว่าเราย่อยตัวที่ซ้ำหมดเลยนะครับเราจะเคลียร์ทุกตัวที่ไม่จำเป็นออกอ่ะเดี๋ยวมีย่อยแจโอใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวตัวนี้มีตัวไหนซ้ำอีกนะครับหกดาว มี อันนี้จี๊บไม่ซ้ำฟรีอ่ะรีเชลอ่ะ ย่อยอีกอ่ะเดี๋ยวดูนะครับย่อยแม่งทั้ง ไอ ดี เลยนะครับไอที่ตัวซ้ำทั้งหมดนะครับเอ๊ะสัตว์เลี้ยงยอนจินี่มียังหกดาว ยอนจิผมยังไม่หกดาวอันย่อยไม่ได้นะครับอ่ะลินครบแล้ว ใช่ไหมลินหกดาวไปแล้วนะ <laughs> ใช่โอเค โอเคกระหล่ำกระหล่ำผมมียัง กระหล่ำมีแล้ว สัตว์เลี้ยงลิโป้มียัง สัตว์เลี้ยงลิโป้มีแล้วอ่ะไป มีน้อยหมีน้อยนี่มีปะวะ พวกมีวิกอย่างเดียวตอนนี้เหมือนจะมีแค่วิกนะครับ อ่ะมันจะมีแค่วิกงั้นย่อยไม่ได้ เอสมีแล้วลิงมีแล้วอีลินเกินจี๊บ อ่ะเราจะย่อยหมดเลยแล้วกัน นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมเอาทุกอย่างที่มีเนี่ยมาย่อยนะฮะ มันจะได้สักเท่าไหร่ อ่ะหมดนี้เลย กดลงทะเบียนทั้งหมดได้นี่หว่า ไม่ได้ละอันมันสี่ดาว อ่านี่สี่พันหินนะครับ อ่ะห้าพันหิน ห้าพันหินเนี่ยเทียบเทียบเท่าเติมตังค์ แต่เติมตังค์ให้เยอะ อ่าตอนนี้คือ
ของสวยๆ
คงต้องเน้นขายของตังค์ไม่พอ
ลองของที่หาซื้อ
นะฮะ คือผมไม่ว่านะเว้ยกับการที่จะเน้นขายของอะ่ะแต่ว่า
หรือยัง ตายแล ตายแล้วเธอต้องเปลี่ยน item หน่อยแล้วล่ะนะ
เอ่อจะว่าไงดี
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยนะ
คือไม่ว่าถ้าจะเน้นขายของจัดๆเช่นแบบ นิดหน่อยแล้วก็ได้ครบเลย นะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะครับแจกแค่แปดร้อยแล้วก็ตันเลยนะครับ เออแล้วก็ให้หินแถมด้วยนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าให้หินไปอัพเลยอะไรอย่างเงี้ยแปดเก้าเก้าให้ สามพัน หินเลย หนึ่งพันหกร้อย ห้าพัน หินเลยคือก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเออแต่ว่า ก็ดูหน้าตาของผู้เล่นเก่านิดนึงแล้วกันว่าเขาจะรู้สึกยังไงว่าแบบ คือไอ้ที่เขามีอ่ะความจริงมันควรจะย่อยได้มากกว่านี้ป่ะถ้ามึงจะถ้ามึงจะเอามาขายแล้วแจกขนาดเนี้ยเออแต่ก็โอเคเป็นอย่างนี้ก็คงจะขายดีขึ้นแต่ผมไม่ชอบระบบนี้เพราะว่าอัปเกรดเสร็จปุ๊บไม่มงไม่มีสกง skill เลยเลยแล้วก็ทำมาให้การอัปเกรดเนี่ย เยอะขั้นมากขั้นเรียกได้ว่าคือไม่ได้กะอะไรมากกูจะถลุงของมึงให้หมดแค่นั้นแล้วมึงไปเติมตังค์เพิ่มเติมกันซะ แต่ระบบที่ให้มาไม่มีอะไรเลยแค่ทำค่าพลังเพิ่มเติมให้เอาง่ายมันทำให้ตัวให้ดูไปไกลเป็นเกมที่ cheap กว่าเดิมไปอีกอ่ะ อันนี้ถ้าสำหรับมุมมองผมนะครับคนอื่นจะคิดเหมือนผมไม่เหมือนผมเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ คือผมกด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดครั้งแรกอะผมไม่เคยกดได้เว้ย เอาจริงคือยังไงผมก็โดนมากกว่าอยู่แล้ววะ ดูดิคือห้าสิบแรกคือคือคือแบบตอนนี้สามสิบแล้ว เนี่ยแล้วพอมาถึงขั้นสี่ปุ๊บก็เรียบร้อยครับ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กูก็ไม่ติดเลยอะแล้วคุณดูดิ ผมก็กดไปดิ ดูดิ ท่านผู้ชมครับจน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ มึงล็อกมาปะ เนี่ยผมผมเยอะขนาดนี้ผมไปถึงขั้นห้าไม่ได้ด้วยซ้ำอะอ่ะดูดู ดูครับท่านผู้ชม ผมขึ้นไม่ได้แม้แต่ขั้นห้าเว้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมกดไม่ติด มีไม่รู้มีใครซวยเหมือนเท่าผมไหม แต่สำหรับผมคือแม่งไม่ใช่ โอเคป่ะคือแม่งไม่ใช่แล้ว เออนี่คือถลุงไปหมดเลยนะนี่คือได้แค่ขั้นสี่นะ เมื่อกี้คือกดไปอ่ะทั้งหมดสิบครั้งเทียบเท่า หนึ่งหมื่น รูบี้อยู่ที่ขั้นสี่ แล้วขึ้นไปยากกว่านี้อีก ประมาณว่าต้องใช้ตั๋วเท่านั้นแล้วตั๋วได้จากการเติมตังค์เท่านั้นหรอ จะเอาแบบนี้จริงๆใช่ไหม คือถ้าจะเอาแบบนี้เนี่ยก็ น่าจะคนที่เป็นผู้เล่นที่เล่นเกมนี้คงไม่น่าจะใช่ผมคนหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ที่ผมถลุงหมดเลยเพราะว่าผมมองแล้วว่า น่าจะได้ได้ใกล้ถึงคราวที่ หยุดเล่นจริงๆอ่ะเพราะขี้เกียจเข้ามานั่งดูเห็นอะไรความ อะไรแบบนี้แล้วอ่ะ คือมัน fuck up ในทุกระบบแบบคือถ้ามึงจะเอาให้มันอัพยากขนาดเนี้ยมึงทำ skill ให้มันแบบเจ๋งๆแปลกใหม่มาให้เล่นเนี่ยนะจะไม่ว่าเลยคือแลกกับเอฟเฟกต์อะไรใหม่ๆ mechanic เกมใหม่คือมันโอเคแต่นี่คือแลกกับแค่ตัวเลขที่เขียนเพิ่มเติมไปหนึ่งบรรทัด แล้วก็ให้ทำยากๆไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ ที่กูบ่นมากี่นาทีแล้วเนี่ยสิบกว่านาทีเวนเกมอะไรก็ไม่รู้นะฮะที่ ผมต้องมานั่ง คอมเมนต์ทุกอาทิตย์ เฮ้ย น่าจะน่าจะใกล้แล้วล่ะน่าจะใกล้แล้วครับ รอบนี้คือน่าจะ <laughs> ได้หยุดหยุดทำคลิปของเซิร์ฟนี้จริงๆแล้วมันเห็นแล้วมันหงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้นะ เออ เนี่ยนี่คือเอาเอาเอาตัวย่อยซ้ำหมดแล้วนะ เมื่อกี้เทียบเท่าหมื่นเท่ากับหมื่นไม่ใช่หมื่นบี้ด้วยดิเมื่อกี้เรากด ruby ไปอีกใช่ไหมหมื่นสองพันป่ะ อันนี้คือหมื่นสองพัน ruby แบบไม่มีเอ่อตั๋วเลย ขึ้นขั้นห้าไม่ได้ด้วยซ้ำ คือถ้าเมื่อกี้ได้สักขั้นเจ็ดขั้นแปดเนี่ยผมยังพอรู้สึกว่ามันยังพอพอพอแบบ เอ้ยพอพอแบบเอ้ยใช้ได้นะ นี่คือไม่ได้ว่ะ คือแบบ แล้วปกติอ่ะสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันต้องมีติดบ้างใช่ป่ะ จะบอกว่าผมซวยเหรอแต่อันนี้เหมือนล็อกไว้มากกว่าป่ะ โชว์สี่สิบห้าสิบจะถึงเหรอสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรคือการที่ผมกดแบบสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ติดเลย สามสี่ ครั้งนี่ผมจะคอยหัวก้อยนี่คือลงข้างเดียวกันหมดตลอดเลยเหรอคือผมเป็นคนดวงซวยด้วยแต่ปกติมันก็ไม่ซวยขนาดนี้ป่ะ หรือว่าไล่กูวะหรือว่าเห็นว่าบ่นมากก็ไม่ต้องเล่นแล้วเออความจริงก็ไม่ค่อยอยากเล่นแล้วล่ะก็จะไปแล้วล่ะเนี่ยเห็นแล้วเห็นระบบแบบนี้ก็ไม่อยากเล่นแล้วนะครับ อืม ไม่ค่อยโอเคเลย ต้องบอกไม่โอเคมากๆมากกว่า เอาเป็นว่า อาจจะมีคนชอบนะครับ คือถ้าใครยังชอบตัวเกมอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าคุณเลือกดูช่องผมเลยน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยมันจะ ไปในทางนี้ตลอดแล้วแล้วก็มานั่งทนดูกันก็ความเห็นเราก็คงไม่ตรงกันตลอดไปแล้วล่ะนะ <laughs> เออคือบอกเลยว่าคุณมาดูถ้ายังดูช่องผมอยู่แล้วแบบดูแล้วหงุดหงิดแล้วเนี่ยผมว่าต้องหยุดดูแล้วเหมือนกันอย่างผมเนี่ยก็ยังทำ วิจารณ์ตรงๆอยู่เหมือนเดิม เขายัง เอ่อจ้างไปเป็นสตรีมเมอร์ไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็ในหนึ่งในหน้าที่ในของสตรีมเมอร์ที่เขาบอกก็คือให้วิจารณ์เกมตรงๆแล้วเนี่ยผมยังทำหน้าที่นี้ต่อไปในช่องผมนะครับ แต่ว่า ถามว่าจากที่ผมกลับมาพยายามฟาร์ม ruby ทุกวัน พยายามเก็บคอนเทนต์ต่างๆในเกม พยายามทำตัว พี วี อี มาเล่นนู่นเล่นนี่ ตอนนี้พอผมเห็นอัปเดตสองเอ่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ รู้สึกหมดไฟแล้วพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ หมดไฟในการที่อยากจะกลับมานั่งเล่นเกมนี้แล้ว ด้วยระบบที่ไม่มีความน่าสนใจเลย แล้วแบบผมมีเซิร์ฟเกาหลีให้เปรียบเทียบ คือเราเล่นอยู่สองเซิร์ฟอะเราไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องเหมือนกัน การที่มันแปลกใหม่อะมันก็ทำให้เราได้เล่นเกมที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ happy ดีใจนะ แต่สำคัญที่อยู่ที่ว่าการที่มันทำตัวแตกต่างแล้วอะมันทำให้เรารู้สึกสนุกกับเกมได้หรือเปล่า มันทำให้เรารู้สึกว่าเกมมันมีอะไรแปลกใหม่น่าสนใจจนเราแบบอยากมาปั้นอยากมาทำมันได้หรือเปล่า คำถามนี้ผมถามตัวเองในการเล่นเกมทุกๆเกมที่ผม เล่นอยู่แล้วก็ทำคลิปอยู่ตลอด เกมเนี้ยมันคือเกมแรกที่ผมลงช่องนี้นะเว้ยถามว่าทำไมผมยังไม่ไปสักทีนึงผมทำเกมนี้เป็นเกมแรกผมผูกพันกับมันมากนะเซิร์ฟเนี้ยผมเล่นก่อนเซิร์ฟเกาหลีอีกนะ ตอนแรกผมเล่นเกาหลีเพราะว่าเพื่อจะไปตามข่าวเฉยๆกลายไปเป็นมาผมกลายเล่นว่าเล่นเกาหลีเป็นหลักแล้วเซิร์ฟนี้มัน มันกลายเป็นสิ่งที่ ผมไม่อยากจะเลิก แต่มันก็เหมือนจะพยายามจะไล่ผมอยู่เรื่อยๆและณวันนี้เนี่ย ผมรู้สึก fail ไม่ยิ่งหย่อนกว่าตอนอัปเดตของสปีเก้เลย นะครับสิ่งที่เดฟคาระได้ทำดีในบางอย่างมาตลอดในช่วงเดือนที่ผ่านมามันก็มีบางอย่างที่ดีบ้าง ผมรู้สึกว่ามันเทียบไม่ได้กับความผิดหวังที่เห็นระบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างจะแย่มากๆในระบบสัตว์เลี้ยง คือไอ้ระบบทำแบบนี้เนี่ย มันทำได้ในบางระบบเว้ยกาชาเกลือมากอัปเกรดยากมากๆแต่คือมึงจะทำทุกอันไม่ได้เว้ย มึงจะทำทุกอันไม่ได้เว้ยจริงอันกูบอกเลยมึงจะทำแบบเดียวกันหมดเลยในทุกระบบทั้งเครื่องประดับทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งเกลือเกลิดัสคือมึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้เว้ย มัน hopeless มันไม่มีความหวังให้คนเล่นเว้ยแล้วมันไม่มีจุดสิ้นสุดมันคือเกลือแบบ เกลือไร้จุดสิ้นสุดอะ แล้วมันเป็นเกลือในระดับที่คนไม่อยากจะเติมเว้ย มันไม่ใช่เกลือแล้วปิดความเสี่ยงได้ด้วยการเติม นี่เติมไปปิดความเสี่ยงได้มันเพิ่มไปสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คนดวงซวยยี่สิบเพิ่มเป็นสามสิบแม่งก็ไม่ได้อยู่ดี แบบผมอย่างเงี้ยผมเห็นเอาถามว่าผมอยากเติมหรอ กูเป็นคนที่เติมเกมนี้มาเกือบจะตลอดเวลาเลยเดือนแรกๆที่เล่นเกมนี้คือเติมเดือนละหมื่นสองหมื่นทุกเดือนปีแรกหมดเป็นแสน ถูกป่ะ ไปพูดมากไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้เออคือหมดไปเยอะมากอะ กับเกมเนี้ยเมื่อก่อนคือมันเติมแล้วมันมีความหวังเว้ยแล้วทุกคนได้ลุ้นในระดับที่เท่ากันอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ตัวเลขที่เห็นก็คือติดไม่ติดเพิ่มไม่เพิ่มเหมือนขึ้นตัวเลขให้ให้ความหวังแต่จริงๆแล้วตีไปตีไปก็เห็นกันอยู่ว่าถ้าซวยยังไงก็ไม่ติดเว้ย เหมือนเครื่องประดับอะใครมันจะอยากไปวะถ้าไม่ได้แบบ แบบเขาเรียกว่าไงอะเงินเหลือจริงๆอะคือเอาคนชนชั้นกลางดิที่แบบปกติเติมเกมแบบต้องตัดสินใจนิดนึงอะไม่ใช่แบบโอเคฉัน เท่าไหร่ก็เปย์ได้คือถ้าเอาคนที่แบบกลางๆแล้วแบบ บางทีต้องคิดก่อนว่าคุ้มหรือเปล่าถึงจะเปย์อ่ะเขาก็ไม่อยากเปย์ไงแล้วคุณจะเอาคนที่เป็นอะไรอ่ะ เป็นปาวานแบบเออเขาเรียกว่าไงเติมเท่าไหร่ก็ได้สนับสนุนเกมคุณเท่าไหร่ก็ได้อ่ะกลุ่มเดียวอ่ะมันไม่พอสนับสนุนเกมเว้ยคือคุณต้องให้คนทั่วๆไปอ่ะ อยากจะเปย์ไอ้แพ็คเก้าร้อยแพ็คหนึ่งพันเกือบทุกคนน่ะที่แบบเป็นคนที่เคยเปย์อยู่แล้วเขาต้องเลือกที่จะเปย์สิเกมถึงจะได้ดีไม่ใช่เอาโฆษณาเข้าเกม และยิ่งทำแบบนี้มาในทุกๆระบบ ความหวังของผู้เล่นในการทำอะไรต่างๆมันก็จะยิ่งลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆในจุดที่ ถ้าเขาไม่เติม หรือเขาเล่นไปเรื่อยๆแบบสายฟรีแล้วถ้าเขาไม่ใช่คนดวงดี เขาก็ไม่อยากทำอะไรกับเกมแล้ว นั่นคือกู คนอื่นไม่รู้แต่กูอ่ะคือความรู้สึกกูเลยนะตอนเนี้ย ประดับกูก็ตีไม่ติดเครื่องประดับกูก็ตีไม่ติด เกยด้ากูก็เปิดไม่ได้ พอมันเกลือแม่งทุกระบบเนี่ย มันเบื่อเว้ย เข้าใจไหม เกลือทุกระบบมันเบื่อ มันควรจะมีอะไรบางอย่าง ที่เกลือแล้วให้ท้าทายกันแต่บางอย่างมันก็ควรจะฟาร์มมาแล้วมันมีจุดจบเอ้ยจุดจบอะไรล่ะจุดที่มันจะต้องจบเว้ยไม่ใช่จบให้กูเลิกเล่นแต่จบว่าเออกูต้องทำไปให้สุดเช่นถ้ากูฟาร์มมาครบหนึ่งเดือนกูฟาร์มของมาแล้วกูเก็บการันตีมาครบแล้วมันต้องไปต่อได้ ทุกเดือนกูต้องอัปเกรดได้มันต้องมีความเสี่ยงว่าโอเคมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนต่อให้กูตีแตกแต่กูไปฟาร์มมาเพิ่มแต่วันหนึ่ง สามสี่ เดือนอ่ะกูจะทำอีลีนจนตัน แต่ด้วยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ เปอร์เซ็นต์แบบนี้ ที่อัพขึ้นไป แล้วมันจะเหลือขั้นสุดท้ายเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ตั๋วยังอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยกูไม่มีวันตีติดแน่นอนต่อให้เอาไปเอาตั๋วมาก็ตามกูก็คงตีไม่ติด What the fuck นี่กูบ่นมา ยี่สิบ นาทีแล้วกูควรพอปิดคลิปลาก่อนบ๊ายบายชาวโลก ไม่รู้จะมีคลิป Seven Knights เกมนี้อีกเมื่อไหร่แต่กูขี้เกียจทำแล้ว แม่งเอ้ย